สวัสดีครับ พบกับอิศราครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาชม การล้อมรั้วครับของโครงการ Mountain 9 ครับ โครงการนี้จะตั้งอยู่ตรงถนนเขาน้อยต้นกระบอกนะครับ ทางเข้าของจปรนะครับ ที่เห็นนี่คือเขาชะโงกนะครับ โรงเรียนนายร้อยจปรครับ วันนี้เรามีการล้อมรั้วแบ่งแปลงครับ ทุกแปลงนะครับ ทั้งโครงการครับ บรรยากาศตอนนี้ครับ 11 โมงครับ รางวัดล้อมรั้วแบ่งโฉนดเรียบร้อยนะครับ พร้อมโอนทุกแปลงนะครับลูกค้า ที่สำคัญตอนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นส่วนลด 500,000 บาทนะครับ ด้านขวามือของเราเป็นออฟฟิศนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากมาชิมกาแฟครับที่ออฟฟิศฟรีนะครับ ผมอยู่ที่ออฟฟิศทุกวันนะครับ ต้องการส่วนลดต้องการราคา หรือมีเงื่อนไขขอสินเชื่อแบงก์ โทรหาอิศราได้ครับ หรือเข้ามาหาผมที่ออฟฟิศได้เลยนะครับ บรรยากาศในแปลงครับเป็นแบบนี้นะครับ ปกติตารางวาละ 10,000 บาทนะครับ 1 ไร่ก็ 4 ล้านครับ พร้อมโถมเรียบร้อยนะครับ พร้อมโถมล้อมรั้วเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าสนใจที่จะซื้อนะครับ มาจองโปรกันก่อนได้นะครับ ส่วนลด 500,000 เลยครับ จาก 4 ล้านเหลือ 3 ล้าน 5 ครับ มาจับจองล็อกไว้ก่อนได้เลยนะครับ ตอนนี้เร่งพัฒนาทุกแปลงครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแปลงสุดท้ายนะครับ ด้านซ้ายมือครับ จะซื้อไว้ทำบ้านพักทำสวน เล็กๆได้เลยนะครับ ไว้พักผ่อนเสาร์อาทิตย์ครับ ตอนนี้รั้วคาวบอยก็ ทำเสร็จแล้วนะครับแปลงสุดท้ายก็เหลือทาสีครับแน่นหนามากครับรั้วคาวบอย สวยๆครับ ตรงนี้เป็นหลักหมุดนะครับ ของมุมที่ดินนะครับ ระหว่างแปลงครับ ตรงเป๊ะครับไม่ต้องห่วง ช่างล้อมรั้วของเรามืออาชีพครับ เป็นไงครับแปลงสุดท้ายสวยๆครับ ใกล้เขาที่สุด ถนนในโครงการนี้เรากว้าง10 เมตรนะครับ ในโครงการนี้เราจะมีลาดยางมะตอยนะครับ ขยายเขตไฟฟ้าน้ำประปาเข้าโครงการ ครบครับลูกค้า เข้ามาสร้างบ้านได้เลยครับ อันนี้คือท้ายโครงการครับ ของผมเองจะมี ที่ดินที่มีเนื้อที่80 ตารางวาขึ้นไปก็มีนะครับ แต่วันนี้ผมพามาดูโครงการ1ไร่ครับ1ไร่ทุกแปลงครับ แล้วก็การเดินทางสะดวกครับ จากแยกจปร.มาแค่2 กิโลกว่าๆเองครับ ใกล้กับสนามกอล์ฟเขาชะโงกครับแค่1 กิโลเองครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับอิศราที่ดินสินเชื่อ 100% ครับโทรหาอิศราได้ทุกวันนะครับ ผมอยู่ที่ดินทุกวันครับสวัสดีครับ